มูลนิธิครูของแผ่นดิน ถือกำเนิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของผู้บริหาร และครูผู้มีจิตอาสา ที่ได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนไทย ในสถานศึกษาจึงร่วมกันวิจัยและพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนานิสัยเด็กและเยาวชน ให้สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีวัฒนธรรมอันดีในการดำรงชีวิต มีระเบียบวินัย มีความรักความสามัคคี มีบุคลิกภาพ และมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ครูเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นคนดี เป็นการปลูกต้นกล้าที่ดีให้กับแผ่นดินค่ะ
เด็กคิดเด็กทำเด็กนำเสนอ ปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำนะคะต้องการให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ปัญหานะคะในเรื่องของมารยาทดีมีวินัยใจอาสาแล้วก็พัฒนาความซื่อสัตย์ค่ะสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากค่ะแล้วมันก็เป็นการสื่อสารในเรื่องของการเป็นครูที่ดีด้วยค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยแต่เพื่ออะไรเพื่อเด็กก็ต้องยอมเสียสละอุทิศเวลาแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ คือเหนื่อยก็ยอมอะ
เราจะสานต่อต่อไปค่ะ
โดยความตระหนักในบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะคุณครู ที่จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นครู ผู้สร้างคนดีให้แก่แผ่นดิน เพราะการสร้างคนดีทั้งเด็กและเยาวชน ตลอดจนคุณครูที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาติ ถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดที่มูลนิธิครูของแผ่นดิน ได้ร่วมส่งเสริม สนับสนุน ยกย่อง และเชิดชูเกียรติเสมอมา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูผู้ประพฤติตนเป็นครูที่ดี ครูจึงเป็นผู้ที่เสียสละกำลังกาย กำลังใจ ด้วยการสร้างนักเรียนที่มีความรู้ คู่ความดี พร้อมความสุข ประพฤติปฏิบัติตน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ทำกิจกรรมสืบสานโครงการพระราชดำริ และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตลอดจนศาสนาที่ตนเองนับถือ เพื่อยกระดับชีวิตเด็กและเยาวชน มาตรฐานวิชาชีพครู ให้สัมฤทธิ์ประสิทธิผล ตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้พ้นจากความทุกข์ เพื่อสนองพระราชกระแสที่ว่าให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู ให้ครูสอนเด็กให้มีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง ให้เด็กที่เรียนเก่งกว่า ช่วยสอนเพื่อนที่เรียนช้ากว่า และให้ครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนทำร่วมกัน เพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคี
ก็เป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้นี่ เราต้องใช้เวลาในการสั่งสมประสบการณ์ และก็คิดว่าเป็นหน้าที่เป็นภาระรับผิดชอบที่เราควรจะได้ทำต่อไป ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่
ในฐานะครูคนหนึ่ง มีโอกาสที่ได้เป็นผู้ปลูกต้นกล้าของความดี ให้เด็กๆได้รับความดี และเป็นผู้ขยายความดี อนาคตข้างหน้าเยาวชนคนไทยของเราจะมีคนดีๆมากมายเกิดขึ้น ความดีก็จะทำให้ประเทศไทยของเราเจริญรุ่งเรืองเพื่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเราเน้นเรื่องจิตอาสา ครูมีจิตอาสานะคะชุมชนมีจิตอาสา ผู้ปกครองจิตอาสา สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่เราเห็นชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเน้นในเรื่องของข้อ สิบสอง สิบสอง ไซส์คิดอะไรให้ส่วนรวม ตรงนี้เด็กๆทุกคนจะยึดมั่นใน สิบสอง ข้อนะคะ
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้รับใช้ประเทศชาติ และจะทำหน้าที่นี้ให้ดีและสมบูรณ์ที่สุดยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
อยากจะให้คงทนต่อไปแล้วก็ได้มีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้สังคมในพลวัตของความเป็นครูนี้ได้เคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อพัฒนาเด็กๆของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ
สร้างคนดีให้แผ่นดิน เพราะนี่คือความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ประเทศชาติ พระศาสนา และพระมหากษัตริย์ มูลนิธิครูของแผ่นดิน